วัตถุประสงค์ของมูลนิธิรถไฟไทยเนี่ยข้อแรกเลยคือจัดตั้งพิพิธภัณฑ์รถไฟไทยนะฮะแล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้เรื่องการขนส่งทางรางมันเราเป็นหน่วยงานที่เกิดมาเพื่อขาดทุนให้บริการประชาชนด้านโดยสารสินค้าเป็นหลักไม่ใช่ที่ดินเป็นหลักของรถไฟจริงๆยังมีอยู่ตามออฟฟิศต่างๆแต่วันนี้มันเริ่มไม่มีคนเก็บก็จะเริ่มย่อยสลายไปกับกาลเวลาแต่นี่เราก็จะเก็บสิ่งที่มีคุณค่ามีเรื่องราวองค์ความรู้ต่างๆไว้ให้กับคนรุ่นหลังแล้วก็จะมีอาคารโบราณซึ่งวันนี้เนี่ย รถไฟเก่าแก่อย่างที่ทุกคนทราบนะแต่พออาคารที่เก่าแก่เนี่ยคนก็ชอบแบบทุบทิ้งอะไรต่างๆหรือไม่เห็นคุณค่าเมื่อเราผมมองเข้าไปทีไรไปเยี่ยมลูกน้องหรือไปให้นโยบายเนี่ยจะเห็นอาคารเหล่านี้เสียดายประตูแบบผุพังแบบดูไม่ได้เลยการทำงานเรื่องการจัดตั้งมูลนิธิอะไรเนี่ยเราต้องออกเงินส่วนตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่ต้องไปพูดว่าเราออกเงินส่วนตัวเราถือว่าเราให้สังคมไปกับสิ่งที่เราเคยได้มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะว่าได้สร้างสิ่งดีๆให้คนรุ่นหลังเงินไม่ใช่เป็นปัจจัยสำคัญของเราจริงๆมักกะสันเนี่ย คนรถไฟห่วงมากเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าคนนอกก็ไม่รู้จักมักกะสันเลยแต่จริงๆมักกะสันมีสิ่งดีๆมากมายเช่นหลวงพ่อพระนาคปรก นะ100 กว่าปีก็อยู่นั่นละมีอาคารรถไฟแผ่นดิน100 ปี โรงซ่อมต่างๆเป็นอาคารเก่าแก่ทั้งสิ้นมันก็เป็นสิ่งที่เราอนุรักษ์เท่าที่ในสมัยเราสามารถจะอนุรักษ์ได้ในการอนุรักษ์รถโบราณในการอนุรักษ์ทำประตูใหม่นะจากของเดิมที่มันผุพังไปคือปัญหามันมีไว้แก้ไขเนาะถ้าเรามีปัญหาแล้วไม่ทำมันก็เสียชาติเกิดอ่ะ ไม่เกิดไม่ใช่เกิดมาแล้วก็รอแก่แล้วตายเนาะมันไม่มีประโยชน์เลยมันไร้ประโยชน์จริงๆแต่เราเกิดมาคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันกับคนรุ่นหลังได้เห็น ประโยชน์ว่าสิ่งนี้เนี่ยดีเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พยายามบอกลูกน้องตลอดที่เข้าใจเรานะเราบอกว่า ทำอะไรอย่าโกง ถ้าเราไม่โกงเราไม่ทุจริตอย่ากลัว นะเรามีความรู้พอแต่มีความรู้ไม่เพียงพอต้องมีคุณธรรมด้วย นะครับเพราะถ้าคุณมีความรู้แล้วเอาไปโกงมันก็ไม่เกิดประโยชน์ คุณต้องมีระบบคุณธรรมส่งเสริมให้คนเป็นระบบไม่ใช่อุปถัมภ์อ่ะ ต้องระบบคุณธรรมอ่ะวันนี้การทำงานผมก็ยึดหลักนั้นตลอดว่าระบบคุณธรรมผมพยายามดูให้ความเป็นธรรมกับทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำได้เป็นแบบอย่างที่ดีได้ผมว่าประเทศพัฒนาได้ ภาคภูมิใจนะครับที่เกิดมา ได้ทำงานรถไฟเนาะเพราะเราเกิดวันรถไฟวันหนึ่งคือวันบุรฉัตร14 กันยา นะแล้วก็เป็นนักเรียนทุนรถไฟเราได้ทุนไปแล้วเราก็อยากจะมาชดใช้ทุนและทำสิ่งดีๆให้กับรถไฟซึ่งรถไฟเนี่ยเป็นรากหญ้าเป็นกระดูกสันหลังของการขนส่งนะในต้นทุนที่ถูกเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถพัฒนาวางต้นแบบวางระบบที่ดีให้กับคนรุ่นหลังได้นะมันก็เป็นความภาคภูมิใจนะว่าได้ทำสิ่งดีๆทิ้งไว้ก่อนตาย
ความภักดีศรัทธามั่น รักองค์กร วางขั้นตอนนำกติกามาแก้ไข งานพิพิธภัณฑ์ มูลนิธิการรถไฟ สร้างสรรค์ไทย ปลอดทุจริต คิดแล้วทำ